จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับศึกนอร์ทลอนดอนดาร์บี้แมตช์เกมแรกในพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้ก็เป็นทางฝั่งอาร์เซนอลครับที่บุกมาคว้าชัยได้อีกครั้งถือว่าเป็นการประเดิมศึกใหญ่นัดแรกได้สวยสดงดงามเอาเป็นว่าประเด็นหลังเกมนอร์ทลอนดอนดาร์บี้มีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างไปรับชมได้ในคลิปนี้เลยครับ ช้างคอบอลคอเดียวกันช้างเติมเต็มคำว่าเพื่อน ก่อนเริ่มเกมนะครับต้องบอกว่าสภาพที่ทั้งคู่นะครับช่างแตกต่างกันเหลือเกินทางด้านสเปอร์ภายใต้การคุมทัพของบอสอังเก้จัดตัวผู้เล่นแบบรุกมาเต็มสูบโดยมีความหวังคือจะแก้แค้นคู่อริให้จงได้หลังพ่ายคาบ้านมาสองซีซั่นติดต่อกันในทางกลับกันครับทางฝั่งผู้มาเยือนอย่างอาร์เซนอลที่สภาพทีมไม่ต่างอะไรกับคนพิการขาดผู้เล่นคนสำคัญไปหลายรายการด้วยกันทั้งเดแคไรมาตินโอเดการ์รวมไปถึงผู้เล่นไปป้ายแดงอย่างคาราฟิออลี่รวมไปถึงมิเกลเมริโนก็เจ็บไปกันทั้งคู่ทำให้มิเกลอาร์เตต้าครับไม่มีทางเลือกอื่นใดนอกจากส่งสองผู้เฒ่าที่อายุแตะเลขสามอย่างโทมัสปาเต้และจอร์จินโยลงสนามเป็นคู่มิดฟิลด์ตัวกลางนั่นจึงเป็นเหตุให้ตลอดทั้ง เก้าสิบ นาทีครับแดนกลางของอาร์เซนอลไม่สามารถต่อกรกับฝั่งสเปอร์ได้ได้เล่นแต่เกมรับและก็รอสวนกลับครับเปอร์เซ็นต์การครองบอลแตกต่างกันสูงถึง เจ็ดสิบต่อ สามสิบ แต่ยังดีครับที่ทั้งคู่สามารถประคองตัวเอาไว้ได้และไม่ก่อความผิดพลาดทำให้ทีมเสียประตูซึ่งจุดนี้แหละครับแสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่าการขาดหายไปของสองมิดฟิลด์ตัวสำคัญอย่างเดแคไรและแมตตินโอเดการ์ดส่งผลกระทบมากมายแค่ไหนต่อเกมแดนกลางของอาร์เซนอลส่วนทางฝั่งเจ้าบ้านอย่างสเปอร์ครับแม้ว่าเกมนัดนี้พวกเขาจะเป็นฝ่ายครองเกมเหนือกว่าบุกเข้าใส่ปืนใหญ่อยู่แทบจะฝ่ายเดียวตลอดทั้งเกมมีโอกาสง้างยิงประตูมากถึง สิบห้า ครั้งแต่โอกาสหนอดๆที่ควรจะสกอร์แทบไม่มีให้เห็นเลยการจับคูลูเซฟสกี้ที่ปกตินะครับยืนประจำการตำแหน่งปีกขวาแต่ทว่านัดนี้อยู่ๆอังเก้จับมายืนตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวกลางเพื่อจะหวังมากดอาร์เซนอลให้จมดินแต่ก็ดูเหมือนว่าจะไม่ค่อย work สักเท่าไหร่เพราะว่าจุดเด่นของคูลูเซฟสกี้นะครับคือการเลี้ยงบอลกระชากคู่แข่งไม่ได้มีจุดเด่นเรื่องการจ่ายบอลซึ่งการจับเขามาเล่นตำแหน่งกองกลางคู่กับเจมส์แมดิสันนะครับมันดูเสียของไปสักหน่อยอีกทั้งจังหวะการเข้าทำของสเปอร์ในเกมวันนี้ครับต้องบอกว่าไร้ไอเดียโคตรๆไม่สามารถสร้างความลำบากใจให้กับแผงกองหลังของปืนใหญ่ได้เลยแม้แต่น้อยเพราะนอกจากการโยนบอลทางริมเส้นเข้ากรอบเขตโทษแล้วเกมรุกสเปอร์ไม่มีอะไรซึ่งก็ต้องชมเกมรับของอาร์เซนอลด้วยครับเหมือนกับที่วันนี้พวกเขามาเล่นได้แบบแข็งแกร่งดีเหลือเกินไม่ปล่อยให้คู่แข่งเล่นได้ตามใจชอบคู่เซนเตอร์แบ็กอย่างการาเบียลมากันเยและวิลเลียมซาลิบ้าครับทำหน้าที่ในส่วนเกมรับได้แบบไม่มีขาดตกบกพร่องกำจัดความอันตรายของศูนย์หน้าค่าตัว หกสิบห้า ล้านปอนด์อย่างโซลันกี้จนแผลงฤทธิ์ไม่ออกส่วนนายด่านอย่างดาบิดรายาก็ยังโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมเช่นเคยจังหวะเซฟจังหวะเซตเกมจากแดนหลังทำได้อย่างไม่มีทิฏฐิต้องบอกเลยครับว่าชัยชนะของอาร์เซนอลในวันนี้มาจากวินัยในเกมรับอันยอดเยี่ยมของพวกเขาคงไม่ใช่เรื่องที่เกินจริงแต่อย่างใดและแม้ในวันที่เกมรุกดูจะไม่เป็นใจครับแต่ทว่าลูก set piece นะครับผมก็ยังคงเป็นทีเด็ดของปืนใหญ่เสมอมาเพราะว่าเกมนัดนี้ประตูชัยของเดอะกันเนอร์มาจากลูกเตะมุมจากลูกโขกเต็มกระบาลของกราเบียลมากันเยสซึ่งหากนับตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ นะครับพี่รัศมีแขผู้นี้เป็นประการหลังที่ทำประตูได้มากสุดในพรีเมียร์ลีกอยู่ที่จำนวน สิบห้า ประตูเท่านั้นยังไม่พอครับนับตั้งแต่ที่อาร์เซนอลได้จ้างนิโคลัสโยเวอร์มาเป็นโค้ชลูก set piece เมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด พวกเขานะครับได้ประตูจากลูกตั้งเตะได้มากถึง ยี่สิบสาม เม็ดมากสุดในพรีเมียร์ลีกจัดได้ว่าลูกตั้งเตะของอาร์เซนอลยังคงเป็นไพ่เด็ดที่เล่นงานคู่แข่งได้เสมอแม้ในวันที่รูปเกมดูจะไม่เป็นใจแต่อย่างไรก็คว้าสามแต้มมาได้ครับน้องๆ ช้างคอบอลคอเดียวกันช้างเติมเต็มคำว่าเพื่อน